วันนี้นะครับสไปเดอร์แมนมาส่งเคอรี่นะครับทุกคน เอามาสไปเดอร์แมนมาเอาอันนี้ไปส่ง ไปเดินไป สวัสดีครับน้องแบงค์มาดูหนังเรื่องอะไรครับผม ว้าวดูชุดครับมากับพี่นิว
เรื่อง สไปเดอร์แมน
โอ้โหน้องแบงค์ชอบสไปเดอร์แมนมากเลยครับ
ใช่
สไปเดอร์แมนปล่อยใยยังไง อะไรนะครับ ว้าวน้องแบงค์มาดูเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ไหนแบงค์ทำท่าเหมือนพี่เขาดิ ไหนทำว้าว ว้าว หันหน้ามาหาพ่อหน่อยครับ โอ้โห ชุดสไปเดอร์แมนแล้วหมวกสไปเดอร์แมนไปไหนครับ ใส่หน้ากากเลย
นี
อ๋อ่ใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนหน่อยครับ โอ้โหเราไปทำท่าเหมือนพี่เขาหน่อยครับ เดี๋ยวแบงค์จะทำท่าเหมือนพี่เขานะครับ ว้าว แบงค์ทำท่าของพี่เขาอย่างเท่อะ ไหนน้องแบงค์โอ้ยหน้ากากสไปเดอร์แมนของน้องแบงค์มีไฟด้วยครับทุกคน ว้าวมีไฟอย่างเท่ นิวหน้ากากน้องมีไฟอย่างเท่ครับ
ใช่ไหม
ว้าวมีไฟรอบตาไหนปล่อยยายให้ดูหน่อยครับผม ว้าว โอ้ยสไปเดอร์แมนปล่อยใยครับ
ดู
แบงค์อยากดูแย่แล้วเหรอครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาเลยหนังฉายตั้งบ่าย 2นู่น อยากดูแย่แล้ว
ใช่ถ้าเวลาหมดศูนย์อ่ะเราจะดูเลย
ไงก็รอให้เขาเรียกก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเคไหมรออีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวโอเคปะ แบงค์กินรสไหน
นี่เป็นสามรส
อะไรนะเนว
รสชีสอยู่ไหนอ่ะรสหวานรสชีส
นี่ไงรสชีส อันนี้รสเค็ม
เค็ม
แบงค์เอารสชีสเหรอต้องบอกแม่นะ
รสชีสครับ
อะไรนะครับ
ชีสเนี่ยไม่เอาเค็มไม่เอา
ให้พี่นิวป้อนให้พี่นิวป้อน พร้อมจะไปดูหนังหรือยังครับ แบงค์พร้อมจะไปดูหนังหรือยังครับ พร้อมแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ไหม
ลงไหนแบงค์แม่เบียร์ลงไหน ลงที่หนึ่ง ไปแบงค์เข้าโรงเลยครับผมไปปล่อยใยในโรงเลย
นิวพี่นิวปวดฉี่ไหม
มีใครเปิดฉี่ไหมครับ พี่แบงค์เดินไป น้องพี่นิวเลี้ยวขวาครับ เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปแล้วพี่แบงค์เดินตามพี่นิวไป ตอนนี้เราถึงโรงหนังก็
Out of the slow, slow written down creates a new sound. Listeners, listen, 'cause this here is wisdom, wisdom of a speaker.
ทำท่าคนนี้ให้ฟังนะ
หนังสนุกไหมมีปีเตอร์เขาเรียกว่าปีเตอร์1ปีเตอร์2ปีเตอร์3ใช่ไหมคุณปีเตอร์พาร์เกอร์ หนังสนุกไหมครับ
นี่มันดูหนังนี้สิเขาทำท่ากันแบบนี้กัน
หนังดูอะไรอีก
นี่
ทำท่ายังไง
คนหนึ่งเคยใส่กำไลสะท้อน ไม่ใช่เขาเอานั้นเขาแหวนแล้ว
โอ้ อะไรนะ
แหวนแล้ว
เขาปล่อยยายยังไงเขาปล่อยยายยังไง เขาปล่อยยายยังไงครับ ว้าว ครับถ้าใครที่ชอบคลิปน้องนิวน้องแบงค์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ โอ้สไปเดอร์แมน